พบนะครับ แต่ขณะนี้เรามีข้อมูล ที่ ด้านงานการข่าวนะครับ ว่านอกจาก คนต่างด้าวนะครับตามแนวตะเข็บชายแดนหรือว่านักค้ายาเสพติดนักค้ามนุษย์แก๊งอิทธิพลเนี่ย จะพยายาม ได้มาซึ่ง บัตร ประจำตัว ที่เราเรียกว่าบัตรประชาชนเนี่ยนะครับแล้วก็เพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร์ตามเคสที่ว่าแล้วเนี่ย เรายังพบว่ามีอีกจำนวนไม่น้อย ที่ทำบัตรประชาชนปลอมเนี่ยโดย เป็นคนไทย ของเราเอง แต่เป็นพวกหลบหนีหมายจับแล้วก็มีพฤติการที่จะกระทำความผิด ไม่ให้ปรากฏ ชื่อเสียงเรียงนามของตัวจริง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีกำนันเปาะเนี่ยนะครับสมชายคุณปลื้มเนี่ย ก็จะเห็นได้ทันทีว่า แกก็ถือบัตรประชาชนที่ไม่ใช่ของตัวเอง นะครับเพื่อปิดบังอำพรางหลบหนีนะครับ เอ่อเรา เชื่อว่า มีการกระทำความผิดในลักษณะนี้ กับ ผู้ที่เป็นคนไทยเนี่ย อีกจำนวนไม่น้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมชื่อคนตาย นะครับ แจ้งเกิดย้อนหลังว่าตกสำรวจ นะครับ หรือแม้แต่การออกบัตรประชาชนซ้ำกับชื่อคนอื่น หมายความว่าเขามีชื่ออยู่แล้วนายสมศักดิ์มาดี นายสมศักดิ์มาดีก็อยู่กรุงเทพเนี่ย ก็จะมี พวกที่ต้องการกระทำความผิดปิดบังอำพรางตัวเองเนี่ย ก็ไป ดำเนินการโดยไม่ชอบกับทางเจ้าหน้าที่ให้ออกบัตรประชาชนซ้ำขึ้นมาอีกใบหนึ่งสมศักดิ์มาดีแล้วก็ถือบัตรประชาชนนี้อยู่เพื่อที่จะไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการ หลบหนีหมายจับหลบหนีคดี ปิดบังอำพรางตัวจริงเพื่อจะกระทำความผิดอื่นๆนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นขณะนี้ ภัยต่อ ความมั่นคงในเรื่องนี้มันไม่ได้เฉพาะแต่ คนต่างด้าว แต่มันหมายถึงคนไทยด้วยกันเองด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ทาง DSI ถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญและเราได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยที่จะ ดำเนินการเชิงป้องปราม นะครับก็เป็นที่มาของการจัดการสัมมนาที่เชียงใหม่นำร่อง นะครับเพื่อ ให้เกิดความร่วมมือแล้วก็ย้ำเตือนเจ้าหน้าที่รัฐว่าอย่ากระทำความผิดในเรื่องนี้ นะครับ การไปไล่จับหลังจากมีการกระทำความผิดแล้วเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปเพราะพวกนี้ก็ไปทำความผิดแล้ว นะครับไม่ใช่ความผิดแค่ทำบัตรปลอมนะแต่หมายความว่าไปก่ออาชญากรรมอื่นๆร้ายแรง แล้วเราไปจับตามหลังเนี่ยสายเกินไป เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยต้องช่วยกัน ป้องปรามตั้งแต่ต้น นะครับ ก็ อยากจะขอเตือนนะครับถ้าเพื่อนสื่อมวลชนจะช่วยกรุณาต่อข่าวเรื่องนี้นะครับว่าทาง DSI อยากจะขอเตือนให้ ผู้มี ผู้เป็นเจ้าบ้านหรือถือทะเบียนบ้านของตนเนี่ย ให้คอยตรวจตราอยู่สม่ำเสมอ ว่ามีการเพิ่มชื่อ นะครับ ผิดปกติอย่างไรหรือไม่มีคนที่ไม่รู้จักเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของตนหรือไม่ นะครับก็ขอให้ ช่วยกันสอดส่องระมัดระวังถ้าพบเห็น สิ่งผิดปกติ นะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้แจ้งทาง DSI หรือทางตำรวจ ของ การ เอกสารให้ท่านลองไป นะครับ สามระบบสยบความจนเนี่ยอันนี้เราก็ แถลงไปบ้างแล้วนะครับแต่นี้ก็เป็นงานที่เราทำ แล้วก็จับผู้ต้องหาได้นะครับในวัน จันทร์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันซืนนี้ เท่าที่ผมตรวจข่าวดูก็ยังไม่ได้มีเพื่อนสื่อมวลชนเสนอข่าวนี้นะครับฝาก ฝากขอความอนุเคราะห์ เสนอเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเราต้องการ ที่จะตัดวงจรไม่ให้แก๊งพวกนี้ไปหลอกลวงชาวบ้าน มันยังมี พฤติการของการขายตรง หรือการหลอกลวงในรูปแบบอย่างนี้ ในต่างจังหวัดเยอะมาก นะครับก็อยากให้เพื่อนๆสื่อได้ ช่วยนำเสนอเพื่อเป็นการ ช่วยไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อ นะครับ อย่างยกตัวอย่างรายนี้นะครับเฉพาะแค่ เชียงใหม่กับ เชียงรายเนี่ยก็มีผู้เสียหายเข้าไปตั้งหมื่นกว่าคนนะครับ แล้วก็ความเสียหายเนี่ยประมาณ สามสิบล้านมีเหยื่อ หมื่นสองพัน รายร้องทุกข์กับ DSI แล้วแปดร้อยแปดสิบรายอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนสื่อมวลชนช่วยพิจารณานำเสนอข่าวด้วยนะครับผมตรวจข่าวทั้งหมดแล้วยังไม่มีพูดเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็รายนี้ก็เป็นรายที่จับผู้ต้องหาตัวจริงรายใหญ่ได้นะครับ หรือต่อ DSI ให้ตรวจสอบเรื่องกรณีฮั้วประมูล แบบเรียน เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่ ไปกระทบ ต่อ การจ้างพิมพ์หนังสือเรียนของเด็กนะครับก็ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นปัญหา ที่ทางเราจะเข้าไป ตรวจสอบ นะครับปัญหาต่างๆที่ หมักหมมนะครับของ องค์การค้าคุรุสภา ซึ่งก็เป็นหน่วยงานเก่าแก่นะครับ แล้วก็ เกิดปัญหาการทุจริตหากินกับเด็กเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในบ้านเรา นะครับ เพื่อสื่อมวลชนครับในเวลาเดียวที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะครับสำนักคดีอาญาสามนะครับภายใต้การนำของ ผู้บัญชาการสำนักพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์ กำลัง ตรวจพื้นที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ต นะครับซึ่ง เรื่องราวมันลุกลามไปมีกลุ่มรัสเซียกับเกาหลีใต้เนี่ย เหมือนมาตั้ง จะเรียกอาณานิคมแล้วนะครับในพื้นที่ ท่องเที่ยวของภูเก็ตนะครับจนกลุ่มผู้ประกอบอาชีพ ของ ภูเก็ตเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะครับต้องรวมตัวกันมา ร้องเรียนกับ DSI นะครับโดยเริ่มต้นที่ชมรมผู้ประกอบการรถรับจ้าง นะครับ ว่า ไอ้กลุ่มแก๊งชาวรัสเซียและเกาหลีใต้เนี่ย มันมาประกอบธุรกิจประเภทครบวงจรเลยนำเที่ยวเช่าที่พักเช่ารถร้านอาหารซักรีดนวดแผนไทยธุรกิจสปา โดยใช้ คนไทยเป็นนอมินีนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเรากำลังลงพื้นที่นะครับแล้วก็กำลังตรวจสอบอยู่ นะครับ ทางเราพยายามจะ แก้ปัญหานะครับ เพรสฉบับสุดท้ายนะครับอันนี้เป็น เรื่องของ ท่านสื่อมวลชนโดยตรงนะครับทาง DSI เราจะจัดโครงการ อบรมนะครับให้ความรู้ด้านกฎหมายกับสื่อมวลชน นะครับเป็น งานในหน้าที่ของ DSI นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาเดือนหน้านะครับ โครงการนี้จัดฟรีนะครับกับเพื่อนสื่อมวลชน จะมีอยู่ด้วยกันสาม สาม section ใหญ่ๆนะครับ session แรกก็คือผมและผู้บริหารท่านรองทั้ง สองสาม ท่านเนี่ยนะครับและผู้บริหารก็จะ มา brief ให้ท่านฟังถึงเรื่อง การสืบสวนสอบสวนในคดีพิเศษที่เราทำงานกันอยู่ นะครับเพื่อสื่อมวลชนจะได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นความจริงท่านเข้าใจอยู่แล้วล่ะแต่ถ้ามากยิ่งขึ้นเนี่ยเหมือนมาเป็นคนของเราเองเนี่ยก็จะเข้าใจในบริบทของการนำเสนอข่าวมากขึ้น session ที่สองก็จะเป็นการจัดเวิร์กช็อป จับเข่าคุยกันว่า ปัญหาอุปสรรคของการทำงานร่วมกันระหว่างท่านกับเราเนี่ยมีอย่างไรเราก็จะมาหา solution การแก้ปัญหาใน gap ต่างๆเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเราก็มีวิทยากรรับเชิญคือ อดีต อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงท่านรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับจะมา พูดคุยกับเราในเรื่องเทคนิคการทำงานของสื่อมวลชนให้ประสบความสำเร็จเป็นมุมมองของท่านนะครับซึ่งอาจารย์สุขุมก็รู้อยู่ว่าคุยสนุกนะครับแล้วก็ให้ข้อคิดเป็นสาระ มากด้วยนะครับ ก็สาม section เนี่ยคือการอบรมในหนึ่งวันของวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาห้าหก แล้ว เราก็จะมี วุฒิบัตร นะครับที่ผ่านการอบรมจาก DSI ให้กับเพื่อนสื่อมวลชนรายท่านนะครับ แล้วก็สุดท้ายกลางคืนเราก็จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์ ทำนองเดียวกับที่เราเลี้ยงปีใหม่ นะครับ ก็ จะมีงานต่อเนื่องตั้งแต่เช้าจดค่ำจดดึกนะครับ ก็ฟรีครับเพียงแต่ว่าต้องขอความกรุณา สื่อมวลชนได้แจ้งรายชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ที่สังกัด กับ พวกเราเพราะว่าเราจัดที่นั่งไว้สำหรับเรียกว่าเป็นรุ่นแรกเนี่ยนะครับก็ จัดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบที่นะครับก็ อยากจะให้ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เรานะครับก็แจ้งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเลิกเวทีเราก็แจ้งได้เลยนะครับ เราก่อน ตัวบทกฎหมาย กระเป๋าเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้เตรียมให้กับเพรสที่เราแจกนะครับ เรื่องโรงพักทดแทน นะครับโดยเฉพาะที่ ท่านผู้บัญชาการสำนักงาน แถลงอย่าง สั้นๆนะครับว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ประการแรกนะครับผมต้องขอ กล่าวขอโทษ นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่า ทั้งผมเองแล้วก็ผู้บริหาร DSI เนี่ย ไม่มีเจตนาจะให้ร้ายต่อองค์กร สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เอ่อ อย่างแน่นอนนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาให้ร้ายแล้วก็ เคารพในตัวท่านอดุลนะครับซึ่งเป็นผู้นำองค์กรสูงสุด นะครับแล้วก็องค์กรเก่าแก่คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมหลักของประเทศนะครับเราให้ความเคารพนะครับแล้วไม่ประสงค์จะหมิ่นเกียรติหรือศักดิ์ศรีแต่อย่างใด นะครับหากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงการเสนอข่าวที่ผ่านมามีอะไรที่ทำให้ ท่านผบ.ไม่สบายใจผมขอโทษด้วยนะครับ ประการที่สอง อยากเรียนว่าเราได้รับความร่วมมือจากสตช.ในการสอบสวนคดีนี้อย่างดีตลอดมานะครับโดยผมได้ติดต่อ นะครับพูดคุย กับ ท่าน รองผบตรคือท่านพันตำรวจเอกพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ทางผู้ใหญ่ของสตช.ในเรื่องข้อมูลเอกสารหลักฐานด้วยดีตลอดมา ประการที่สามนะครับ ในการสอบสวนของเราเนี่ย เราพบการกระทำที่น่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องความผิดตามพรบฮั้ว ซึ่งก็ได้เคยอธิบายแล้วว่าการที่ เดิมมีการอนุมัติ ให้แยกการประมูลรายภาค แล้วต่อมาก็ยกเลิกแล้วก็อนุมัติใหม่เป็นการรวมทั้งหมดเป็นสัญญาเดียวผู้ชนะก็คือบริษัทเดียวเนี่ย ด้วย เหตุผลทั้งหลายทั้งปวง นะครับซึ่ง มันก็จะเข้าข่าย เป็นความผิดตามพรบฮั้ว ในลักษณะของการดำเนินการที่เป็นการเอื้อประโยชน์ กับ ผู้รับเหมารายหนึ่งรายใด เป็นการกีดกันผู้รับเหมารายอื่น แล้วก็เป็นการ ไม่ให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรม เราก็มองว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือส่วนข้าราชการประจำและอีกส่วนหนึ่งก็คือข้าราชการฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติเรื่องนี้ก็แถลงไปแล้วนี่คือความผิดเรื่องแรก ความผิดเรื่องที่สองก็คือความผิดฐานฉ้อโกง ซึ่งจากพฤติการทั้งปวงของบริษัท ไม่ว่าจะ ได้ร่วมลงชื่อคัดค้าน ว่าการรวมศูนย์ประมูล รายเดียวทั่วประเทศเนี่ย พี ซี ซี ก็ไม่สามารถจะทำได้ นะครับก็ยังไปประมูลอีก แล้วก็ประมูลต่ำกว่าราคากลางมากถึงห้าร้อยกว่าล้าน นะครับแล้วก็มีพฤติการที่จะมุ่ง แสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยการได้ไปซึ่ง เงิน ล่วงหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเงินเบิกงวดงานที่หนึ่งรวมทั้งสองอย่างแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านเศษ นะครับแต่ตัวเองก็ไม่ได้สร้างเองนะครับกลับไปให้ผู้รับเหมาช่วง แล้วก็จ่ายเงินผู้รับเหมาช่วงน้อยมากหรือบางรายไม่จ่ายเลยพฤติการอย่างนี้นะครับเข้าข่ายมีเจตนามาแต่ต้น ที่จะหลอกลวงเพื่อได้ไปซึ่งเงินงบประมาณแผ่นดิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเศษโดยไม่มุ่งหวังเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสร้างไม่เสร็จได้ตามสัญญาและก็ไม่ได้ดำเนินการตามนั้นและเกิดความเสียหายจริงๆเราก็มองว่าอันนี้เป็นเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงในเรื่องที่สองซึ่งผู้เสียหายเนี่ยจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือบรรดาผู้รับเหมาช่วงซึ่งขณะนี้ก็ทยอยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับเราแล้ว ทีนี้มีผู้เสียหายที่สำคัญ อีกก็คือตัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง และตรงนี้ เป็นเรื่องที่ทำให้ เราต้องเข้าไปเกี่ยวกับท่าน ผบ.อดุลโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่า ทางผมก็จำเป็นจะต้องมีหนังสือถึงท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ตรงนี้ อยากจะเรียนว่าหนังสือดังกล่าวที่มีออกไปเนี่ย เป็นการมีหนังสือโดยตำแหน่ง ไม่ใช่โดยนายธาริต แต่เป็นหนังสือของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบและเป็นหัวหน้าหน่วยที่มีไปถึงหัวหน้าหน่วยด้วยกัน นะครับเพราะการติดต่อกันเนี่ยมันจะต้องติดต่อกันระหว่างหัวหน้าหน่วยในหนังสือราชการ นะครับผมก็มีหนังสือ เรียน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับก็คือหมายถึงผู้ดำรงตำแหน่งนั่นเอง เพื่ออะไรเพื่อแจ้งให้ทราบถึงผลการสอบสวนของเราและเราพบว่ากรณีเข้าข่ายเป็นการฉ้อโกงซึ่งเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้เสียหายในมุมมองของเรานะครับเราก็ขอแจ้งเพื่อให้ท่านพิจารณามาร้องทุกข์กล่าวโทษ การแจ้งให้มาร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นไม่ได้หมายความว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องมาเองและในทางปฏิบัติ ท่านก็ไม่มาเองอยู่แล้วนะครับท่านก็คงจะส่งตัวแทนนะครับที่เหมาะสมว่าจะเป็นใคร นะครับขณะเดียวกันเราก็แจ้งไปหนังสือด้วยว่าตัวแทนของทางเราก็คือพันตำรวจโทถวัลย์มั่งคั่ง หัวหน้าพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้ที่จะเป็นผู้ประสานข้อมูลต่างๆตรงนี้ครับ มันเป็นความจำเป็นตามกฎหมายเป็นเรื่องที่ DSI ต้องทำตามวิอาญาเพราะว่าคดีฉ้อโกงเนี่ยจะต้องให้ผู้เสียหายแท้จริงเนี่ยมาร้องทุกข์กล่าวโทษมิฉะนั้นการสอบสวนก็จะกระทำไม่ได้และหากฝืนกระทำไปเนี่ยก็จะไม่ชอบ คดีก็จะเสียหายนะครับ ซึ่งเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับผมก็ต้องเรียนว่า เราก็เคารพในดุลพินิจของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าจะมาร้องทุกข์ในเวลาที่เหมาะสมอย่างไร นะครับก็คงแล้วแต่ดุลพินิจของทางท่านนะครับแต่ถือว่าที่เราต้องเชิญเนี่ยนะครับก็เพราะว่า มันมีความจำเป็นอย่างที่เรียนนะครับ ผม มีความไม่สบายใจ และก็อย่างมากด้วย เพราะ ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่ที่สำคัญสูงสุดขององค์กรของสตชนะครับ และผมก็กังวลว่า จะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างองค์กรและเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีอย่างยิ่งกับกระบวนการยุติธรรม และ หน่วยบังคับใช้กฎหมายของสังคมไทย นะครับ ผมจึงขอย้ำที่จะกล่าวคำขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แสดงความกังวล นะครับและผมมีความตั้งใจอันนี้ส่วนตัวแล้วนะไม่ใช่โดยหน้าที่ จะ ในโอกาส อันไวนี้นะครับผมจะเดินทาง ไปขอพบท่านแล้วก็ขอโทษท่านด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือความ ตั้งใจและความกังวลที่มีอยู่ในระหว่างสองหน่วยเพราะสองหน่วยทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่มาด้วยกันอย่างดีโดยตลอดนะครับ ก็ เลยเรียนประเด็นทั้งห้าข้อให้กับเพื่อนสื่อมวลชนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้สำหรับวันนี้อีกแล้ว นะครับนอกจาก พูดถึงท่าน อดีตรักษาการผบ.ตร.คือท่านพลตำรวจเอกประทีปนะครับซึ่ง ก็นับว่าท่านให้ความกรุณาและก็ให้เกียรติกับทางพนักงานสอบสวนท่านมาเองเมื่อเช้า นะครับโดยไม่ได้ท้วงติงหรือเกี่ยงงอนอะไรกับเรานะครับ และท่านก็ได้มาให้ข้อเท็จจริงเราเชิญท่านในฐานะพยานนะครับไม่ใช่เป็นผู้ต้องหา นะครับให้ข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์ ต่อการสอบสวนอย่างยิ่ง นะครับท่านได้อธิบายที่มาที่ไปอะไรต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ เราถือว่าเราต้องรับฟังความเห็นและการดำเนินการของท่านในฐานะท่านเป็นผู้รับผิดชอบองค์กรสูงสุดในขณะนั้น นะครับ แล้วก็ไม่ยังไม่ขอที่จะวิพากษ์วิจารณ์ความถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง หรือสมเหตุผลอย่างไรหรือไม่นะครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับท่านได้ให้การแต่ว่าเรียนได้เลยว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ถือว่าก็เป็นการให้เกียรติแล้วก็เข้ามา ให้ความร่วมมือในกระบวนการยุติธรรมอย่างดียิ่ง นะครับ ส่วน คำให้การของท่านจะสมเหตุสมผลหรือไม่แล้วก็จะส่งผลต่อไปอย่างไรก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการต่อไปในอนาคตนะครับ นะครับในเรื่องของ ปัญหาเรื่องโรงพักขออนุญาตไม่ตอบอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับวันนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนถ้าจะถามก็ถามเรื่องอื่นแล้วกันนะครับแล้วก็
น่าเป็นน่า มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อวันก่อนนี้ทางกรรมาธิการ
ไม่ไม่สะดวกครับช่วงนี้ผมประชุมอยู่
ได้เชิญ ผมแล้วก็คณะไปดูเรื่องอุโมงค์
ครับขอบคุณครับ
ระบายน้ำของกทมอุโมงค์ยักษ์ <coughs> นะครับ แล้วก็ ซึ่งมีราคาถึง หมื่นสี่พัน ล้าน แล้วก็ ใช้ได้ไม่ได้บ้างอะไรจุดอะไรนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เกิดกรณีมีข้อถกเถียงกันมากมายว่า ทำไมถึงไม่ไม่ระบายน้ำบนบกลงน้ำทำไมมีประเด็นข้อ ทักท้วงท้วงติงเยอะแยะนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็คือขออนุญาตเรียนว่าเรื่องเรื่องอุโมงค์ยักษ์เนี่ย ซึ่ง สร้างมาแล้วก็ เมื่อตอนน้ำท่วมก็ใช้ ใช้เวลาเพียงนิดหน่อยนะครับใช้คือเดินเครื่องเดินเรื่องไปไปไป หลายๆคนจนกระทั่งพูดถึงเรื่องว่าเกิดความไม่คุ้มค่า ในการสร้าง แล้วตอนนี้ก็จะมาจะมาก่อสร้างเพิ่มอีก อีก สามอุโมงค์นะครับก็จะเพิ่มเพราะนั้นก็เลยเรียนเรียนให้ทราบว่าทางกรรมาธิการก็จะยื่นเรื่องมาให้ทาง DSI เนี่ยทำการตรวจสอบตรงนี้แต่ไม่ไม่ดำเนินคดีนะครับไม่ใช่นะครับแต่ว่าเพื่อให้เกิดความกระจ่างอะไรขึ้นมาตรงนี้ ก็ก็ขออนุญาตเรียนว่าคงเป็นงานอันหนึ่งซึ่งเราก็ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับก็คงคงจะต้องทำต้องต้องมามาตรวจสอบดูว่ามันเหมาะสมหรือไม่ยังไง นะครับอันนี้ประเด็นที่ที่หนักๆที่เครียดนะครับ ส่วนประเด็นอันนี้ไม่ค่อยเครียดก็คือเรื่องของตุ๊กตาเฟอร์บี้ และ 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 ไอโฟน ห้า ที่เป็นข่าวนะครับขออนุญาตฝากเรียนพี่น้องประชาชนไปนะครับว่า ของของถูกๆและดีและฟรีแบบนี้ มันไม่น่าจะมีในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อตุ๊กตาเฟอร์บี้ก็ไปซื้อที่ร้านเถอะครับไปซื้อที่ห้าง นะครับ แล้วก็จะได้ของของดีด้วยมีการันตีมีของแท้ด้วย นะครับแล้วก็ iPhone ห้า ก็มีขายเยอะแยะไปนะครับไอ้ประเภท สามหมื่น แล้วมาเหลือ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันมีขายที่ไหนบ้างเหรอ นะครับถ้าคิดซะว่าถ้ามีจริงนะครับป่านนี้ผมว่าผู้ให้บริการทั้งสามเจ้าดังๆเนี่ยเขาคงไปเหมาหมดแล้วนะครับ ก็คงไม่มาไม่มาถึงถึงมือท่านหรอกนะครับเพราะนั้นก็อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด ของที่จะซื้อทางออนไลน์นะครับ ยิ่งบางบางมีบางคนแนะนำว่าให้ลองซื้อตัวหนึ่งก่อนชิ้นหนึ่งก่อนถ้าได้แล้วค่อยซื้ออีกสองชิ้นถ้าได้แล้วค่อยซื้ออีกสามชิ้นอย่าเพิ่งลงทีละเป็นล้านๆก็กลุ่มโจรก็ใช้มุกนี้นะครับก็ซื้อชิ้นหนึ่งก็ส่งให้ซื้อชิ้นที่สองก็ส่งให้และคนพวกนี้ก็จะเป็นจะเป็นตัวโปรโมชั่น ขยาย ต่อต่อไปนี่ไงฉันยังได้มาเลยฉันซื้อไปสองตัวได้มาเครื่องแล้วนี่ไงโอ้ราคาถูกจังเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เลยซื้อใหม่เลยเทเต็มที่ ไอ้เทเต็มที่ข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะมันจะหายจ้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเรียนเห็น เงินเห็นตัวเลขเงินทองแล้วตกใจนะครับไปถึงขนาดนั้นได้เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่า ของของที่ที่ถูกๆนะฮะจะมีการแบบนี้ก็โปรดระวังนะครับจะกลายเป็นจะกลายเป็นเหยื่อทางด้าน ของของเราหลายไป ส่วนบริษัท พวกแชร์สารพัดแชร์หรือการเงินกู้เงินอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ เป็นที่หนักอกหนักใจของทางทางเราเหมือนกันนะครับเราอยากจะเตือนเหมือนกันนะครับว่าบริษัทกอไก่บริษัทขอไข่มีแนวโน้มว่าจะทำผิด ระวังอย่าไปฝากเงินอย่าไปเอาอะไรเงินเขานะแต่พูดก็ไม่ได้ครับมัน บางที เขายังไม่ล่มอ่ะเขายังไม่เจ๊งอ่ะ นะครับ แต่บางทีบางบางอัน DSI เราก็ทำดำเนินงานนะครับก่อนที่แชร์จะแชร์จะล่ม เราดำเนินการก่อนได้แต่นั่นคือมีหลักฐานพอสมควรที่ดำเนินการแต่นี่ถ้าเกิดเราพูดไปก่อนแล้ว เกิดเขานั่นขึ้นมาเขาจะฟ้องร้องเราเอา นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ต้องต้องต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ก็อยากจะเตือนเหมือนกันนะครับว่าให้ระวังพวกสารพัดแฉทั้งหลายแหล่ นะครับนะครับ
ท่านรองเพิ่มพูนครับ
ครับผมในของผมส่วนของผมนะครับท่านแล้วนะครับ ในกรณีดังกล่าวนะครับ ได้ร้องเรียนว่านะครับให้ดำเนินการตรวจสอบบัญชีเงินฝากของมูลนิธินะครับและเส้นทางการเงินที่อาจรั่วไหลของมูลนิธิได้นะครับ ส่วนในรายละเอียดนะครับได้แต่งตั้งให้ พันตำรวจโทบรรทูลฉิมการนะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะรายงานให้ทราบในคราวหน้าต่อไปครับผม
ขออนุญาตคำถามเดียวครับ ไม่เกี่ยวกับ เพสแล้วก็
ศาลยุติธรรมในบ้านเรานะครับ เพราะว่าการเบิกความในศาลยุติธรรมต่างประเทศดูแลอย่างดี เพราะคดีนี้จะเป็นคดีที่ผู้ มีโอกาส จะได้รับอันตราย และการดำเนินการใดๆก็แล้วแต่ที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับพยาน อิทธิพลครอบงำจึงขอยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดเกี่ยวกับพยานปากนี้ ผมในฐานะหัวหน้าหน่วยรับรู้ เกี่ยวข้อง และก็มีเจ้าหน้าที่ที่ผมได้มอบหมายให้ดำเนินการรับรู้เกี่ยวข้อง แต่ยืนยันว่าได้ดำเนินการตามกรอบของกฎหมาย อย่างเคร่งครัด และคำนึงถึง สิทธิของพยานที่จะพึงได้รับการคุ้มครอง และไม่ให้กระบวนการยุติธรรมเกิดความเสียหาย ผมว่าผมตอบคำถามอยู่ในตัวแล้วนะครับผมไม่ได้บอกว่าผม รับรู้ในการพาไปต่างประเทศเรื่องที่เราต้องทำและขอยืนยันว่าผมไม่ได้บอกว่า DSI พาคดีต่อไปหากพยานอยู่ในภาวะเช่นนี้
อำนาจเหนือกว่ากฎหมายที่อื่นที่จะเราพาตัวผู้ร้ายที่ศาลออกหมายจับหลบหนีหลบหนีคดีนี้ได้ แล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องกลับมารับโทษในคดีฆ่าแล้วใช่ไหมคะ
มันคนละเรื่องกันครับ เราดูแลในส่วนของทุกรูปแบบเช่นเดียวกันครับ